เมลอนเมลอนท้าของเราท้าของเรา ไปไหนอ่ะเฮ้ย นี่ครับท้ายมกรุง เจ็ดเข้ ตอนกูเรียนอยู่ไม่มีอะไรหรอกอย่างเงี้ย
ท้ายบีอยู่อะไรเงี้ย
บรรยากาศดีมาก
น่ารักจัด
นึกว่าอยู่สวนจตุจักร
โอ้โหทะเลโคตรขาวอ่ะ
โอ้โห มีเลนถนนด้วยเอาเวฟมาซิ่งได้เหรอ
ไอ้แต่เขาให้วิ่งไอ้เหี้ย เป็นลู่วิ่งเพื่อน
โหมันพอดีนะครับเอาจริงอ่ะอันเนี้ยมันนุ่มพอๆกับหมอนเลยนะมันไม่ต้องการหมอนเลยนะเพราะว่ามันนุ่มมากครับ
ก็คือเด็กมองเทพที่ไม่มีหอเนี่ยก็มานอนที่นี่ได้นะใช่
ใช่ได้มานอนได้
เอาผ้านวมมาปูได้เลย
ใช่ใช่เอาพัดลมมาปูเอาจริงอ่ะตั้งม่านได้เลยเป็นห้องตัวเองได้เลยนะ
กันห้องกันห้อง
กั้นเป็นห้องตัวเองได้เลยนะจริงๆแล้วอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่ Open House BU ม.กรุงเทพ 2025 หรือ 6 วะ 25 วะ
25
2025 นะครับ ตอนนี้เราก็มา จะ 5 โมงแล้ว
ไอสัตว์เขาเก็บหมดแล้วไอ้เหี้ยดูข้างหลังดิโล่งโจ้งเลย
ก็เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศเซิร์งๆก็พวกสาระอะไรไปดูช่องอื่นเอาละกันเดี๋ยวผมมาดา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้แม่งเร็วจัดแม่งเร็วจัดแม่งขึ้นข้างบนนะเมื่อกี้
มาหาวงอะไรเนี่ยอ้าว มันนี่นะครับเด้อสิมาเที่ยวงาน Open House ด้วยครับ
แมน
BU ครับ
มันนี่ผมก็เป็นเซียนเหลืองนะครับอันนี้ก็ปุ๋
ปุ๋ยครับ
ยมหาวงศ์นะครับนี่
เสื้อปุ๋ยครับเสื้อ
เป็นชมรมเสื้อปุ๋ยครับ
เราอยู่ใส่ครับเราอยู่
คณะดิจิทัลมีเดียเอ็นศิลปะภาพยนตร์ครับ
แม่นะครับเราอยู่ คณะดิจิตอลมีเดีย สาขาคณะภาพยนตร์แน่
แมนครับแมนเป็นคณะของคอยครับคณะของคอย
แม่นะครับค่อยน้ำครับคณะค่อยน้ำครับ
แมนของคอยครับเพื่อนคอยเลยครับ3
ค่อยครับ
คนครับ
ไม่มึงอย่าไปบอกใครว่ามึงเป็นคนอีสานนะเขาไม่เชื่อเลยอ่ะจริง
แมนครับ อีสานเก๊อะ
เอาเลยน้องถ่ายรูปแอคก่อนไหนก่อนไหนก่อนนี่
ถ่ายรูปมาถ่าย
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคโอเค
กรมทางเหลืองอ่ะ
อยากได้จริงป่ะ
อยากได้จริงผมชอบพี่มากเลย
<laughs>
ล้มแรกอ่ะ
เอาติดเพื่อนมึงด้วยดิติดเพื่อนมึงด้วยดิถ่ายคนเดียวเลยถ่ายเพื่อนมึงด้วยดิ
นี่ลงแล้ว
โทรศัพท์มึงไม่มีเหรอวะ
เฮ้ยถ่ายไม่เอาเพื่อนเลยไม่เอาเอาคนละคนเลยเอา
ของหน้าหมอกอ่ะโห
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ฟิลเตอร์ เอา
ฮาดีกว่า
เออ
ชอบอ่ะพี่ผมชอบอ่ะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เออเอา
เออ
ชัวร์
เอาไปเอาไปเอาไป
เย้
โอ้ย
แจกติ๊กเกอร์
เราบียูอยู่ปทุม
หวัดเจี๊ยบหวัดเจี๊ยบอะไรนะ
เราบียูอยู่ปทุมฮะ
อยู่เยื่องอยู่เยื่อง
ใครเราจะสนอ่ะเราช่างคนน้อยอ่ะ
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
ได้ลาน
เฮ้ย เดี๋ยวแก๊งหน้ามันขอกูต่อแน่เลยว่ะ
มึงว่ากันอ่ะติ๊กเกอร์น่ะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวน้องบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวครับ
เยาวชนดูเยอะแล้วทำอะไรเป็นแบบอย่างให้เยาวชนนะครับช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปดูดเนื้อ นี่ครับ
กินเลยกินเลย
อ๋อเนี่ยอุ้ยมา
เฮ้ยโอ้โหเพื่อน
เอ้ย แบบ นิเทศเขามีจิ้งจกด้วยเหรอ
การออกแล้วครับจู
ข้างหลังลายใหญ่ๆข้างหลัง
กูรอเวลานี้มานาน ไทยรีมิกมาแล้วครับไทยรีมิก เมลอนเมลอนทางของเราทางของเรา
ก็ นี่แหละครับ ไม่มีจังหวะให้กูพูดเลย ไอ้พวกเด็กๆก็ไปเต้นกันไอ้พวกแก่ๆก็จะนั่งกันแบบนี้แหละ
ไม่ไหว เรามันอีแก่ปี 4แล้ว
จบแล้ว ใครไหวก็ไปเต้นครับผมไม่ไหวขอออกมานั่งข้างนอกดีกว่าหายใจไม่ออกแล้ว
เนี่ยครับเราจะพาไปชมบรรยากาศท้ายม.กรุงเทพนะครับที่เขาว่าเฟี้ยวนักเฟี้ยวหนา นู่นนะครับทุกคน หลังมอเราอยู่นู่นใครอยากเป็นเด็กภาพยนตร์เนี่ยครับคณะนี้ เด็กฟิล์ม BUDC
แล้วดีมเราอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวคันอื่นเขาสู้ไม่ได้เลยไม่เอามาใช่ใช่
ดีละดีละอย่าเลย ไอ้เขา
ก็คือตามไม่ทันอ่ะ
เอาง่ายคือถ้ามีสติ๊กเกอร์กรมทางเหลืองอะสติ๊กเกอร์กรมทางเหลืองอะเพราะมันสุดมาก ตั้งแต่กูได้ลองใช้คือตั้งแต่กูเอาไปให้ยายกูแปะเวลายายกูปวดขา
คือเมื่อก่อนยายขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้
ใช่
คือตอนนี้ยาย
แปะปุ๊บก็ขับไม่ได้เหมือนเดิมไม่ใช่แปะทำไมไม่รู้ไม่แต่ว่ามันช่วยเรื่องอาการหายปวดเพราะว่ายายกูเป็นคนปวดขาง่ายกูเลยเอาสติ๊กเกอร์กรมทางเหลืองไปแปะยายบอกหายเลย
หายปวดเหรอครับ
หายไปจากโลกเลย ก็เหี้ยแล้วทำไมคิดไม่ออกไอ้เหี้ยเล่นมุกยายเสียเฉย
นี่ครับท้ายมกรุง เจ็ดเข้ ตอนกูเรียนอยู่ไม่มีอะไรหรอกอย่างเงี้ย
ท้ายบีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่เหมือนอะไรรู้ว่าอีเวนต์อะไรแบบ festival เล็กๆ บรรยากาศดีมาก
น่ารักจัด
โอ้ยอะไรอ่ะ
เราอยู่ตรงเนี้ยมันยังแบบมันยังดูโล่งๆใช่ไหมแต่เดี๋ยวมึงหัน โล่งๆอยู่ ไม่รู้ในกล้องเห็นปะวะตรงนู้นอ่ะโคตรแน่นแน่ไอ้สัตว์จริงๆอะเมื่อวานอะไรวะเมื่อวานวันศุกร์มันมีรถซิ่งเว้ยเต็มเลยเต็มตรงนี้เลยแต่วันเนี้ยวันเสาร์ไงที่เรามา ไม่มี
เขาหนี
อะไรเลย
เขาหนีไปมอลังเหรอ
มาทำเหี้ยอะไรครับตรงนี้
ริมทะเลสาบ
เก็บฟูดมาเก็บฟูด
อ๋อริมเล่เหรอ
เช็คอิน
แต่ก่อนไงเราลองเท้าความไหมว่าแต่ก่อนเรามาทำอะไรแถวเนี้ย
ดูพลัม
เฮ้ยมึงก็
กายก็พูดโทษกายก็พูดไป
พลัมเหี้ยอะไรเหี้ยก็ยังเอาบ้องโออิชิ
นึกว่าอยู่สวนจตุจักร
โอ้ทะเลโคตรขาวอ่ะ
โอ้โห มีเลนถนนด้วยเอาเวฟมาซิ่งได้เหรอ
ไอ้แต่เขาให้วิ่งไอ้เหี้ยเป็นลู่วิ่งเพื่อน มึงดูตรงนู้นดิ สวยจัดอะเพื่อน เดี๋ยวให้มึงขึ้นรูปไปแล้วกันเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้
ประมาณนี้
ตอนมาถ่ายงานน่ะกูยังมากิ้งกันตรงนี้อยู่เลย
ตอนที่เรามาปุ้ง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 นี่เต็มเลยแบบ
ใส่เองนะ
หญ้ารกรุงรังเลยใช่เดี๋ยวต้องไปหาฟุตด้วย
เอาง่ายคือประกาศตักดาวว่ามอเราแม่งจะเทียบมอธรรมศาสตร์แค่นั้นแหละ
เฮ้ยโอ้โห พูดดีเพื่อนพูดดี
มอเรากำลังจะตีสโคปเทียบมอธรรมศาสตร์เดี๋ยวต่อไปสร้างห้าง
ตอนนี้พื้นที่เรามีแค่ประมาณ1/10ของเขาเดี๋ยวกำลังขยายไป
ไอ้สัตว์มีแต่น้อยเลยเฮีย
แล้วเจอกันธรรมศาสตร์อีกขออีก30 ปีเจอกัน
นี่จะทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ปรับหน้าดีแล้วนั่นน่ะ
ไม่เราอ่ะจะทำอะไรอีกแล้วเนี่ยเราอ่ะ <laughs> โอ้ที่จอดรถไอ้เนี่ยตรงนี้ไม่เกินนี่หรอก
เดินไกลนะไอ้เหี้ย
อุ้ยเออว่าเหี้ยมามึงพูดถูกเลย
เนี่ยที่จอดรถตรงนู้นเยอะแยะแล้วมันทำตรงนั้นใหม่
เพราะว่า ฝั่งเนี้ยมันทำตึกแล้วใช่ไหมฝั่งเนี้ยมันยังเป็นป่าโล่งๆอยู่เลยเดี๋ยวแม่งทุบอีกกูดูตองแล้ว
เนี่ยเขาปรับหน้าดินแล้วเนี่ย
กูว่าคอนโดงอก
เอาไม่เป็นห้างหรอเดี๋ยวใครคุยกับกูไม่เป็นห้าง
กูเดี๋ยวมีโรงพยาบาลด้วย
เขาไถหน้าดินปรับเอาดินเหนียว
ไม่ได้เดี๋ยวย้ายฟิวเจอร์มาอยู่ในนี้ด้วย
ได้
แบบนี้คิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมปรับหน้าดินแล้ว
น่าสร้างคอนโดไหมครับถนน
อะไรมึงมองสิทธิ์มึงอะไรฮะ
ก็ผิดถิ่นเหรอผิดถิ่น
อะไร
ไม่ได้อะ
ไม่รู้ความนะมึงไอ้เหี้ยเขาจะสร้างโรงพยาบาลนะพี่เหี้ย
เขาจะข้างโรงแรมก็ได้นะครับ
โรงแรม
สร้างทำเหี้ยครับโรงแรมไอ้เหี้ย
เอาโรงพักอาจจะเป็นโรงพัก
เอออาจจะเป็นโรงพักนักเลงเยอะ
มึงตอนที่เราแบบว่าโดดเรียนแล้วขับรถเข้ามาข้างในนี่ที่แม่งเป็นแบบถนน
ลูกหลัง
ดินลูกรังแบบปกติเลยแต่เราก็ขับไปถึงกำแพงข้างหลังนะ
เราบอกว่าขับเข้ามาเฉยก็ได้ไม่ต้องบอกว่าโดดเรียนก็ได้
เจ๊
มีแค่กำแพง
เจ๊มึงเห็นกันว่าเพื่อน
เออ
อะไร
อ๋อ
มึงจำได้ไหมที่มึงเล่าเรื่องผีกูฟัง
จำได้จำได้
เวลานั้นอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพูดแล้วขนลุกเลยสัส
เก้าอี้ตัวเนี้ยใช่ปะ
เออตรงนี้เลย
เฮ้ยไม้เพื่อนมันอันตรายด้วย
ไม้ยา
ไม้ยา
ยาไม้เหี้ยมันเอาไม้
มึงโดนแน่มึงโดนแน่
กูเตือนแล้วนะตรงเนี้ย
มันมีประวัตินะเว้ยเก้าอี้ตัวเนี้ย
เออ
จริง
ไม่งั้นมันไม่แหลมอย่างนั้นอะตอนแรกมันเท่ากันนั้นอะ
โดนนะโดนนะโดนนะ
เอาจริงเอามากูไม่ได้พูดเล่นมึงโดนจริงนะ
เออ มึงฟังประวัติไหมมึงฟังประวัติไหม
เออ
นี่ประวัติเป็นอย่างงี้ไหมเจเป็นยังไงแล้วที่มึงบอกกูอะ
คือตอนนั้นเว้ยเหี้ยคือกูอะมานั่งเล่นกับเพื่อนใช่ป่ะแถวเนี้ยตอนประมาณทุ่มสองทุ่มนั่นแหละไม่มีเหี้ยอะไรทำไงก็เลยแบบว่าเออมานั่งเล่นกับเพื่อน
ตอนนั้นเมื่อก่อนนี่ยังเป็นหญ้าป่ายังเป็นป่านะครับ
ตรงเนี้ยตรงนี้มันมีแต่ป่าเพื่อน
ใช่ครับเดี๋ยวผมพิเศษด้วยผมพิเศษดูปุ๊บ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 
แล้วมันมีไอ้เก้าอี้ตัวนี้แหละ อยู่ตัวหนึ่ง
ก็ตรงนี้เลยนะ
ใช่กูก็มานั่งเล่นกับเพื่อนปกติเว้ยก็นั่งชิลเฮฮาปกติ ก็นั่งเล่นนั่งอะไรไปดูวิวดูอะไรมันก็2-3 ทุ่มแล้วแหละคราวนี้ก็อยากจะกลับแล้ว คราวนี้พอจะกลับเว้ยกูก็แบบว่าลุกใช่ป่ะกูก็จอดรถตรงนี้ประมาณตรงนี้กูก็จอดดีมกูไว้ตรงนี้กูก็ลุกไปเว้ยปุ๊บ สรุปกูก็เรียกเพื่อนว่าเออมาดิ หันมาเพื่อนกูไม่เจอเพื่อน
เฮ้ยไฟเปิดเองไฟเปิดเองอะ
เหี้ยไฟเปิดเอง
แล้ว
ไฟเปิดเองอะ
โอ้
คือแบบ
โอ้
ก็คิดดูอะว่ามันขนาดไหนอะคือกูจะกลับแล้วกูหันมากูไม่เจอเพื่อน
ทุกคนแล้วเวลานี้เวลาเพโพนะ
โอเค
เออนั่นแหละ
คือกูหันมาปุ๊บกูไม่เจอเพื่อนกูก็ถาม เอ้า โหล ไปไหนครับ วนหายครับเลย
โอ้โหหลุดชื่อมาแล้วไอ้อ้วนนี่เอง
ครับไอ้ครับหายปุ๊บเฮ้ย เหี้ยเพื่อนกูหายไปไหนวะ บรรยากาศเริ่มเราเบงเริ่มแบบว่า เสียงนกเสียงกาเริ่มขึ้น สักพักนึงกูได้ยินเสียงเหมือนแบบในน้ำติ้ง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 มา
จากตะลิ่งเนี่ยนะ
เออ กูหันไปดูควับ กูเจอ
แล้วผีอ่ะ
เจอเยี่ยคอปยืนเยี่ยวอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โหแม่งเลยกูก็ว่าไม่ใบไม้ไม่ขึ้นไอ้เหี้ย
เหี้ยตายแม่งแหละเหี้ย
ตายเพราะเยี่ยวแม่งนี่
กูรอฟังตั้งนานเลยเหี้ยคุย
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
จากไกลส้นตีนนี่ก็โยนมาแบบไม่รู้เรื่องก็อยากให้โยนอยากให้หาเล่า มึงรู้ป่ะในสมองกูเมื่อกี้แม่งตีกันแบบเหี้ยเล่าไงให้หาดีวะเล่าไงดีอ่ะเหี้ยมาโยนมาทำไมอ่ะเหี้ยไม่พอไม่มีเรื่อง
ตรงนี้นะ จุดมั่วสุมเลยนะ
มาดูมันพูดดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงเด็กมอลังมึงมาพูดอะไรในมอกรุงเทพอย่างเงี้ยมั่วสุมอะไรฮะ
โอ้ใช่แบบ
ชอบดิเคชอบดิเค
บอกมานั่งมั่วสุมเลยนี่ครับเด็กมอลังมาพูดอย่างเงี้ยทุกคน
ไอ้เหี้ยดูพูดดิแล้วทำไหม
ไอ้เหี้ยมึงรีบไปไหนวะ
แล้วทำไหม
ไม่ตอนนั้นยังไม่เข้าไง
เราออกได้นี่หว่า
เจสาธิตดิใช้ไงเพื่อน
แม่กู เนี่ย วิธีการใช้ใช่ปะ เดี๋ยวฟังหน่อยฟังหน่อยฟังหน่อย อันดับแรกอ่ะคือเชือกอ่ะมันจะมีตรงนี้ติดไว้ให้นะเพื่อจับไว้ไม่ให้มันหลุดใช่ไหม
ใช่ครับ
อันดับแรกนะ
ไปแล้ว
ถ้าเจอใครตกน้ำใช่ปะเห็นปุ๊บพี่ครับช่วยด้วยนี่
สมมติอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
แล้วก็นี่เลยปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเรามาอย่างงี้ปุ๊บแล้วก็ฮูลาฮูปต่อ เราฮูลาฮูปให้ดูเราทำงี้ปุ๊บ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 
ไอ้นั่นก็มองอยู่นั่นก็มองอยู่
เฮ้ยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่ช่วยด้วย
กูก็ทำงี้ต่อ
เอ๊ะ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 
ปุ๊บอ้าวมันเริ่มงงแล้วอ้าวไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูวะ มันก็เลยทำตาม มันก็เลยทำตามพอมันทำตามปุ๊บอะไรมันไม่จมไงเพราะว่ามันเกิดการ
อ๋อลอยตัว
ใช่ลอยตัวใต้น้ำกูกำลังจะสอนมันว่าชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรง่าย มึงอย่ามัวแต่รอคนอื่นช่วยมึงต้องช่วยตัวเอง
ถูกต้องครับ
ทำท่าฮูลาฮูปให้มันดูเพื่อมันจะทำในน้ำและมันจะได้ไม่จม
เนี่ยก็ที่เขาห้อยเชือกไว้เนี่ย
ใช่
เขาห้ามโยนลงไปนะทุกคน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งพันกูหมดเลย
เนี่ยเขาให้เชือกเนี่ยห้ามโยนลงไปใช่ให้เล่นเป็นฮูลาฮูป
ให้ทำฮูลาฮูปให้คนที่ในน้ำแบบไม่สติเตลิดแล้วก็จะได้ทรงตัวได้ เพราะมันเกิดการวนใต้น้ำไงแล้วมันจะไม่จม
ประมาณนี้ประมาณนี้
ไอสัตว์ก็เขาให้ช่วยคนจม
ยี่ซุ้มนี้แม่งจับจัด
นี่ครับ เขาเรียกว่าชิวๆริมเลอันนี้เขาเรียกชิวๆริมเล
เลสาบด้วย
คือการนอนนี่มันโอ้โหมันพอดีนะครับเอาจริงอ่ะอันนี้มันนุ่มพอๆกับหมอนเลยนะมันไม่ต้องการหมอนเลยนะเพราะว่ามันนุ่มมาก
ก็คือเด็กมองเทพที่ไม่มีหอเนี่ยก็มานอนที่นี่ได้นะใช่เอาผ้านวมมาปูได้เลย
ใช่เอาผ้านวมมาปูเอาจริงอ่ะตั้งม่านได้เลยเป็นห้องตัวเองได้เลยนะ
กันห้องกันห้อง
กันห้องตัวเองเลยนะจริงแล้วอ่ะ
นั่นเลย topper มาปู
ไอ้เนี่ยตั้งเป็นห้องตัวเองได้เลยแล้วก็นอนอย่างนี้เลย คือถ้าใครไม่มีห้องนะผมแนะนำครับว่างบน้อยประมาณ500-600เงี้ยซื้อม่านมานี่ครับแล้วก็กั้นเป็นห้องตัวเองได้เลยส่วนปลั๊กไฟก็เดี๋ยวหาเสียบเอาแถวนี้ครับเดี๋ยวไปถามยามเอาก็ได้นะครับเสียบได้พักลมแต่คือก็นั่นแหละครับมันจะไม่มีแอร์แต่ว่ามันก็
ลมธรรมชาติไงเพื่อน
ลมธรรมชาติครับ
มันติดน้ำอยู่แล้วตรงนี้
ส่วนตอนเย็นก็ไปตากแอร์ในมอเอาส่วนตอนคืนมัน
เฮ้ยโหมึงล้ำว่ะมึงคิดได้ไงวะโอ้
ประมาณนี้ครับฝากไว้สำหรับ BU เด็กปีหนึ่งที่ไม่มีหออยู่นะครับไม่มีที่นอนมึงเข้ามาหลังมอไม่มีที่นอนมึงมาหลังมอเนี่ยมึงมีหมอนสักใบอ่ะมึงอยู่ได้เลย เตรียมกันยุงมาด้วยก็ดี
เราก็นอนเสร็จแล้วนะก็เดี๋ยวมีผู้เช่ามาเช่าต่อใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเขามากางต่อ
จริงๆถ้าสมมติเราเอาม่านมากางหรือเอามุ้งมากางเนี่ยมาเป็นที่ของเราละแต่ว่าเราไม่ได้เอามาครับ
ใช่ก็เดี๋ยวเราให้เขาเช่าต่อครับ ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวไว้ผมจะมาทำให้ดูเดี๋ยวว่ามันทำยังไงการเอามุ้งเอาอะไรมาผ้าปูที่นอนผ้าห่มผ้าอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมี EP เดี๋ยวมี EP ว่าวันนี้ไปนอนเล่นนอกบ้านนอนนอกบ้านวันนี้ไปนอนที่ไหนดีทำรายการนอนนอกบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมมุ้งเตรียมหมอนผ้าห่มพัดลมตัวน้อย power bank อะไรอย่างงี้ เรามาอยู่ให้ดึกที่สุดเท่าที่เราจะโดนไล่ได้
จัดไปครับจัดไป
มันพูดกับกูอยู่ว่าทำไมมันไม่มาลงมอนี้
อันนี้เปิด night mode อยู่ปะ
เออไม่ได้เปิด
วะมันบอกกู
เดี๋ยวใช้ night mode ก่อนมี night mode แป๊บนึงและนี่คือ night mode ของ DJI Action 5 ตอนกลางคืนก็ประมาณนี้ครับ แสงสวยมาก แล้วก็กำลังเดินออกนะครับ มานั่งเพลินมาหน่อย นี่ครับต้นที่เด็กอ้วนเยี่ยวครับที่คุณเจบอกเมื่อกี้ ต้นตำนาน
กูอยู่ถึงเมกายังพูดถึงกูอยู่
ก็ประมาณนี้ครับท้ายม.กรุงเทพ ตอนนี้ก็จะ2 ทุ่มแล้ว มาให้ดูประมาณนี้ประมาณนี้ นี่แค่เศษเสี้ยวส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าผมจะมาถ่ายให้ดูแต่7 โมงเช้านะครับทุกคนรอก่อนนะครับ มาจบที่หน้าคณะเหมือนเดิม เดินวนรอบหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมง ชิวๆครับประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับม.กรุงเทพ แล้วเจอกันปีหน้า ส่วนนี้เป็นคณะผมนะครับ คณะ Digital Media and ศิลปะภาพยนตร์ ใครที่สนใจก็มาเรียนนะครับ
My name is Brian. I'm 24 years old.
I'm
From Korea.
Korea. Yeah. ไม่คันแล้วไม่คันแล้ว
กลับไปดีนะกลับไปดี
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
เจอกันเจอกัน
บ๊ายบาย
เออกลับไปดี
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับพี่กลับไปดีครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับอะไรนะ
ผมพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ